เราจะพาเพื่อนๆมาดู บริเวณบ้านของเรา นี่ บริเวณบ้านของเรานี่ วันนี้ได้ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จ้างคนตัดนะฮะไม่ได้ตัดเอง ก็หมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็ ไล่สาย พี อี เนื่องจากคนตัดหญ้าเขา ตัดโดนสาย พี อี เราขาด <laughs> เราก็ไล่ใหม่นะไม่เป็นไรนะครับเรามีข้อต่ออยู่แล้ว สวยงามเลย หลังจากตัดหญ้าเสร็จดูสิโอ้โห สวยงามมากเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินลงไปดูต้นหมากของเราดูสิว่าต้นหมากของเรานั้นโตขนาดไหนแล้วนะฮะ <laughs> ดูดิ นี่ไงต้นหมาก <laughs> ยังต้นประติ๋วเดียว มีโตบ้างมีตายบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาต้นไหนตายเราก็แซมเข้าไปใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็ลองเดินระบบน้ำเออเขาเรียกว่าตรวจสอบระบบน้ำนะฮะ ให้น้ำมัน ลดต้นหมากของเรา อันไหนน้ำแรงแล้วก็ปิดนิดนึงให้มันเหลือน้อยๆ ชุดนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็มีโต มีเล็ก <laughs> มีตายบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ผมใช้ปั๊ม ไดโว่นะฮะปั๊มเล็กๆปั๊มสูบน้ำนี่แหละ ตัวเล็กนิดเดียว แต่ดันน้ำได้ทั้งสวนเลย แต่ถ้าเกิดว่า ใช้ทั้งหมดสามร้อยหัวเนี่ย มันไม่พอหรอกนะครับ ต้องปิดไว้ให้มันเหลือสัก ร้อยกว่าหัว ร้อยห้าสิบหัว มันจะกำลังดีน้ำมันจะแรงมากนะครับ มันก็พอกินนะฮะ ดูดิ นี่ ชิวชิวชิว <laughs> สายจะหลุดนะฮะ ยังต่อไม่ดีนะยังไม่ได้ใช้เข็มขัดรัดนะครับ เพราะว่าน้ำแรงมากเลย นี่ ตอนนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีกว่าๆนะครับปีสองเดือน ปีสองเดือนสามเดือนนี่แหละนะครับ ก็มี โต อันนี้โตสง่าสเงยเลย แจ๋วไหม ต้นไหนน้ำออกน้อยแล้วก็เปิดเขาหน่อย เปิดอีกนิดนึง ให้น้ำออกมากหน่อย อึ๊บ อึ๊บโอ้เอาพยายามออก เดี๋ยวคลายหน่อย อืม ให้เขาได้กินน้ำเยอะๆหน่อย แน่ ต้นเขาโตแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะแหละ ปีกว่าๆก็โอเคแล้วนะ แต่ว่า ก็มีต้นเล็กมีต้นใหญ่ บริเวณแถวนี้ยังกว้างอยู่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เดี๋ยว อีกสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวพันหมากมาแล้วก็จะต้อง ปลูกเพิ่มให้เต็มไปเลยนะครับ ริมขอบสระนี่แหละ บริเวณที่ยังกว้างๆอยู่เนี่ย ต้องปลูกให้เต็มไปเลย พาเพื่อนๆเดินชมครับ ต้นเล็กมีต้นใหญ่มีก็จะเป็นแถวเป็นแนวไปนู่นแหละครับ ยาวไปเป็นแถวเป็นแนวไปนู่น เดี๋ยวจะไปดูว่าน้ำแรงดันของเราที่เราสูบน้ำเนี่ย มันจะยาวไปถึง ท้ายสวนไหม ตรงนี้ยังอยู่หัวสวนอยู่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้ำเราจะดันไปพอไหม เพราะว่าตอนเนี้ยต้นหมากของผมเนี่ยมันไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือมันจะมีอยู่แค่ประมาณ สองร้อยกว่าต้นนะครับ ก็ ต้นไหนที่มันตายไปแล้ว ผมก็จะปิด ปิดไม่ให้น้ำมันไม่ให้น้ำมันออกเลย ส่วนต้นอย่างเงี้ยปลูกใหม่เนี่ย ผมก็เพิ่งเดินสาย พี อี แล้วก็เอาน้ำให้เขานิดนึงนะครับ ปลูกลงไปใหม่ได้อาทิตย์เดียว เป็นพันธุ์หมากที่เพาะพันธุ์ไว้ พันธุ์หมากก็เอามาจากเฮียโอหมากซิ่งครับ เขารับซื้อหมาก เขาก็ปลูกหมากด้วย แล้วเขาก็นำพันธุ์มาให้เรา เป็นหมากพันธุ์หน้าขาว หน้าขาวปากแดง <laughs> พันธุ์หน้าขาวนะครับ เขาบอกพันธุ์หน้าขาวจะเป็นหมากลูกใหญ่ แล้วก็เปิดน้ำก็นิดนึง ให้เขาออกอีกหน่อยนึง จะได้มีน้ำกิน ก็เดี๋ยวเวลาที่ผมไม่อยู่ก็ผมก็ให้แม่เสียบปลั๊กน้ำ น้ำมันก็ไหลทั่วสวนละนะฮะ เราจะลองเดินดูนะว่า ท้ายสวนของเราเนี่ย น้ำจะออกพอไหมนะฮะ จริงๆก็ต้องอุดไว้รูนึงนะ ผมไม่ได้อุดนะครับ ก็เปิดมานิดๆหน่อยๆ แค่นี้เอง ต้นเล็กๆก็อยู่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปท้ายสวนกัน อยากรู้เหมือนกันว่า ท้ายสวนจะเป็นยังไง น้ำจะออกดีไหม อืม นี่แหละสวนหมากของผม จ้างคนตัดหญ้าซะเลี่ยมกิ๊บเลยเห็นไหม <laughs> โอ้ ต้นนี้ออกแรงเกิน <sighs> ออกแรงเกินก็เบานิดนึง นะครับ เพราะว่าจะได้ให้หัวอื่นเขา ได้น้ำมากขึ้นด้วย นี่เอาแค่นี้พอ ออกแรงเกินไป เดินดูทุกสวน เอ้ย เดิน เดินดูทั้งสวนเลยนะครับ ตรงไหนที่เขา ไม่มีน้ำ แล้วก็เปิดให้เขานิดนึง เปิดให้เขาหน่อย จะได้มีน้ำกิน แต่ว่าถ้าปลูกอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าปลูกไปใหม่ๆเนี่ย เขาโดนแดดเขาก็จะไหม้นะ ใบไหม้ เราต้องมีน้ำให้เขานะฮะ ก็จะได้มีน้ำหล่อเลี้ยงต้น ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกเลยด้วย ก็ จะแห้งแล้งนิดนึง เปิดน้ำให้เขาหน่อย ชูนี่ นี่ปลูกไปใหม่นะครับ จะแห้งแล้งหน่อย ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่ารอดแล้วแหละ ชุดนี้ปลูกไป เปิดน้ำให้เขาหน่อย ตืบตืบตืบตอนนั้นผมปิดไว้ไง อึ๊บ คลายหน่อยคลายหน่อย <laughs> คลายไม่ออก เดี๋ยว ใช้มือเดียวไม่ถนัดอึ๊บ ไม่ออกอีก เวลาขันก็แน่นเกิน ออกมา น้ำไปท้ายสวนเนี่ยเขาก็จะมีแรงดันน้อยนะครับ ก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะลองไล่ดูอีกทีหนึ่งว่า หัวไหนที่มันไม่จำเป็นเนี่ยเราก็ปิดมัน คือถ้าต้นเขาใหญ่แล้วเนี่ยก็ปิดนะครับ ให้ต้นเล็กๆเขาจะได้กินได้บ้าง ต้นใหญ่ไม่ต้องให้น้ำเยอะหรอก <sighs> ดูบริเวณบ้านผม สวนหมากของผมนี่นะฮะ จ้างคนตัดหญ้าหมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าบวกค่าน้ำมันด้วยก็ตีไปเลย สองพัน นะครับ สองพัน บาทก็โอเคแล้ว ต้นนี้ท้ายสวน น้ำจะมาถึงนี่ไหมเนี่ย ขอดูหน่อย ทีแรกต้นนี้ใหญ่สุดเลยนะ แต่ทุกวันนี้ไม่ใหญ่ ไม่ไม่ใหญ่สุดแล้ว เพราะว่ามีต้นที่ใหญ่กว่าละ โอ้ยน้ำมาไม่ถึง ไม่ถึงนะฮะ ไม่ถึงครับ น้ำมาไม่ถึง แต่ไม่เป็นไรหรอก ต้นก็ใหญ่แล้ว ถึงมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เพราะต้นเขาใหญ่มาก พอที่จะ มีรากไปดูดน้ำเองได้ เอาละให้เพื่อนๆดูครับ นี่บริเวณสวน หมากของผม โอ้ย เดินเมื่อยนะ เดิน <laughs> เดินจนเมื่อยเลยพูดง่ายๆนะครับ น้ำพอไหมเนี่ย ทำไมแถวนี้ไม่ออกเลยอ่ะ อืม นี่ก็ไม่ออกเนี่ย หรือว่าเราปิดไว้ เดี๋ยวดูก่อน ออกไหม ไม่ออกอ่ะ แรงดันน้ำไม่พอ ไม่เป็นไร ไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลอง เอ่อเดินไล่ดูเรื่อยๆ เพราะบางทีเนี่ยมันยังมีจุดที่หนูกัดสาย พี อี เราขาด นะครับ เมื่อหนูกัดสาย พี อี เราขาดเนี่ยน้ำมันก็จะไปออกตรงนั้นเยอะนะครับ เราก็เดินไล่ดูเรื่อยๆ แต่ช่วงหน้านี้มันเป็นหน้าฝน ไม่ ไม่ไม่ไม่ขาดน้ำสักเท่าไหร่หรอก เนี่ยน้ำเนี่ยออกแรงเกิน บางหัวก็ออกแรงเกินไป เบาหน่อย ใช้สาย พี อี สิบหก มิล แล้วก็ ใช้หัวน้ำหยดเอา หมุนเอานะฮะ เปิดน้ำให้เขาอยู่ในระดับนี้เขาก็อยู่ได้นะ แรงเกินนะครับ หมุนอีกนิดนึงไม่ถนัด อ่ะแค่นี้พอ ปลูกไปชุดแรกครับต้นนี้ แจ๋วเลย แล้วก็ค่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆ อันไหนออกเยอะเราก็ให้เขาออกน้อยหน่อย อันไหนออกน้อยเราก็เปิดให้มันเยอะหน่อย ขอดูหน่อย มาถึงนี่ไหม ไม่ถึง น้ำมาไม่ถึง อืม แรงดันน้ำมันไม่พอ ผมว่าถ้าปิดก๊อกบ้างมันก็น่าจะโออยู่นะ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ฝนจะมาแล้วแหละนะฮะ ดูดิ นี่ มืดมาแล้วครึ้มมาแล้วนะ ดูฝน <laughs> แต่ถ้าปิดให้น้ำเขาสักนิดนึงก็จะดี ปลูกไปใหม่ๆครับใบเขาก็จะเหี่ยวแห้งหน่อยนะ ผมถึงอยากอ่าชุดใหม่เนี่ย เดี๋ยวถ้า มีพันหมากชุดใหม่มาเนี่ย ผมก็จะ ใช้วิธีการชำแบบใส่ถุงเอานะครับ อันนี้คือผมเพาะอยู่กับพื้นเลย คือเอาวางไว้ที่พื้นแล้วเอาดินเอาดินกบนะครับ ที่บ้านนะ แล้วพอมันโตในระดับเนี้ยผมก็คัดมาปลูก ทีนี้ มันก็มีรากขาดบ้าง อะไรบ้างเงี้ย ต้นมันช้ำนะครับ มันก็เหมือนจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปลูกใน ในถุงเนี่ย ผมว่ามันมีเปอร์เซ็นต์รอดมากกว่านะ แล้วเราก็ขุดหลุมแล้วเราก็ ฝังลงไปเลย ก็ง่าย ต้นมันไม่ค่อยช้ำด้วยนะครับ ผมว่านะ ผมว่าเขาน่าจะโอเคกว่า น้ำมาไม่ถึงนี่ อืม เดี๋ยวผมขอลองเปิดดูดิ มาไม่ถึงอ่ะ หรือว่าผมปิดก๊อกไว้ก็ไม่รู้นะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวขอดูนิดนึง ไม่มานะครับ น้ำมาไม่ถึงนี้ ปิดก๊อกไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราเดินไปดูต่อ หรืออาจจะเป็นแบบ สายมันขาดอยู่ก็ได้ เรายังไม่รู้นะฮะ เราต้องเดินไล่ไป เดินไล่ไปดูเรื่อยๆ ปลูกไปใหม่ๆทั้งนั้นเนี่ย ก็โอเคอยู่ นี่ก็ปลูกไปใหม่ เฮ้ แซมไปได้เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังขาดอีกประมาณร้อยต้นนะครับ ซึ่งพันหมากของผมมัน มันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ขายดูดิ ไม่ได้นะครับ น้ำไม่มา ผมปิดก๊อกไว้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ ลองเดินไปดู หรือว่ามันขาดตรงไหน ก็ต้นไหนตายแล้วก็ปลูกแซมไปใหม่ ไม่เป็นไร ต้นไหนไม่ตายก็ เราก็ดูแลกันไปนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยสายขาดนะ แต่เราจะมาดูว่า เมื่อมันไม่มีสายขาดแล้วเนี่ย ทำไมถึงน้ำไม่ไหลมาทางนี้ หรือว่าสายมันขาดมาจากด้านใน อ๋อนี่ไง <laughs> ก็ว่าแล้วว่าอยู่ ว่าที่น้ำมันไม่แรงเนี่ยมันต้องมีสาเหตุนะครับ นี่ไง โดน โดน เอ่อ เขาเรียกว่าโดนเครื่องตัดหญ้านะครับ เนี่ยน้ำมันยังแรงไม่พอ เพราะว่า เราต้องไล่ดูเนาะ เห็นไหมครับ เอ่อ เดี๋ยวเราทำการต่อก่อนนะ ทำการต่อก่อนมันก็โอเคแล้วนะครับ ผมคิดว่า เนี่ยถ้าเราปิดมันเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหล ตอนนี้ มันรั่วอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาข้อต่อมาต่อก่อน นี่ เราเจอละ เจอสาเหตุแล้ว ที่ทำให้น้ำไม่แรงนะครับ คือมันอาจจะโดนใบมีดตัดหญ้านะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็ ไปเอา ที่ต่อมา ก็คงจะไล่ดูทั้งหมดสวนแล้วแหละนะครับ ผมก็ยังหาจุดอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำถึงมันไม่ไหลนะครับ แต่ตรงอื่นมันก็ไหลดี เนี่ย ไหลพุ่งปี๊ดอย่างนี้เลย นี่ก็ปลูกไปใหม่นะฮะ เห็นไหม ให้น้ำก็นิดนึง หมากเนี่ยเขาต้องการน้ำมีความชุ่มชื้นแล้วว่า เอ่อ ถ้าให้มันชุ่มชื้นก่อนเนี่ย มันจะดีมากเลย เพราะว่าที่ผมเนี่ยมันเป็นที่ทรายนะครับ หมายความว่าถ้าเราไม่ให้ความชุ่มชื้นเขา ให้น้ำเขาน้อยเนี่ย เขาจะมีการเจริญเติบโตที่มันไม่ดีนะ แล้วก็ให้น้ำเขาเยอะๆนิดนึง พอเขาชุ่มชื้นเนี่ยเขาก็จะโตไวมากเลย หน้าฝนเนี่ยเขาจะโตไว เอาละเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อต่อมาต่อสายก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ เอ่อ เดินเช็คระบบน้ำอีกรอบหนึ่ง เพื่อความมั่นใจ เอาละ เรียบร้อย ถ้าเราต่อ อ่า ตรงที่มันขาดเนี่ย ต่อตรงนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าน้ำแรงดันมันน่าจะ น่าจะพอนะ เพราะว่าผม ตอนนี้ผมปิด ปิดเป็นบางส่วนแล้ว แล้วตรงนี้มันขาดแบบขาดเยอะมากนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำมันก็เลยออกไปเยอะมาก เราก็ต้องหาข้อต่อมาต่อก่อน เวลาตัดหญ้าเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ เราต้องระวังนิดนึง แต่ว่าผมไม่ได้ตัดเองไง ผมจ้างเขาตัด แต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าสาย พี อี เนี่ยเรามองเห็นนะครับว่าตรงไหนมันขาด ตรงไหนมันไม่ขาด เราซื้อข้อต่อ ข้อต่อมาไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป เอาข้อต่อมาต่อก่อน น้ำมันจะได้ เอ่อ เวียนให้รอบทั้งสวน เอาละครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ชมบริเวณบ้านของผมนะครับ เดินชมสวนเล่นนะฮะ นี่คือต้นกล้วย ก็ในอนาคตเขาก็จะมีหน่อมีอะไรมา แล้วก็ได้กินปลูกไว้ครับ ผมจะปลูกต้นกล้วยเอาไว้ เยอะๆหน่อย เผื่อได้กินได้แจกเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสระน้ำซึ่งในอนาคตเนี่ยผมจะหาวิธีเฉงน้ำ เขาเรียกว่าเฉงเฉงบ่อนะเฉงสระเรานี่แหละ นี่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  ไอตัวนี้ตัวที่น่าเบื่อที่สุดเลยนี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาเกิดอีกแล้วเนี่ย นี่ผักกระเฉดผักกระฉูดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าให้มันเกิดเลยนะครับ ถ้ามันเกิดนี่ต้องรีบเอามันออกเลยนะ เดี๋ยวมันจะเต็มสระอีกนะครับ นี่ นี่แหละไอตัวนี้แหละ เดี๋ยวพอมันโตมาแล้วนี่มันเต็มสระเลยนะครับ โห ตอนนั้นนี่มัน มันปกคลุมจนแบบเต็มไปหมดเลยอะ ผมก็เลยต้องเอามันออกนะฮะ ก็คือต้องรีบเอามันออกไม่อย่างนั้น เดี๋ยวพอมันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะ คุมสระอีก ผมต้องใช้แมคโครมาเกี่ยว <laughs> แมคโครมาเกี่ยวขึ้นไม่อย่างนั้นเอามันไม่ออก บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ในอนาคตก็จะปลูกให้มันเต็มไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้มันยังไม่เต็มนะครับ แถวนี้จะปลูกให้มันเต็มนะครับ นี่ตามริมแดนไปเรื่อยๆปลูกไป ปลูกไปนู่น เออยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ยังปลูกได้อีกนะครับ สองร้อยต้นคิดว่ายังปลูกได้อีกประมาณสองร้อยต้น แล้วก็จะให้ดูนะฮะ ก่อนที่เราจะจบคลิปจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า ปั๊มน้ำของเรานี่เป็นแบบนี้ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า มันกี่แรงแต่ตัวมันเล็กมากเลยตัวทีเดียว ทำงานเบานะครับ ก็มีรับประกันดีด้วยนะฮะ ทำงานเบาทำงานเสียงเงียบ น้ำแรงด้วยนะฮะ ตรงนี้เราก็ทำไว้นะเผื่อ เราเปิดน้ำเนี่ยเราจะได้รู้ว่า เพราะว่าผมจะให้แม่ผมเสียบปลั๊กน้ำอย่างเดียวเลยไงเนี่ย เสียบไฟที่บ้านนะครับแล้วก็พอเครื่องมันทำงาน ก็ให้แม่เปิดดูน้ำตรงนี้นะครับต่อไว้ให้แม่ดูว่า น้ำมันไหลหรือเปล่า เพราะว่าบางทีแม่ไม่รู้ว่าน้ำมันไหลไม่ไหลถ้าเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยนะฮะเดี๋ยว ไดมันพังนะครับ เราก็ต่อระบบก๊อกน้ำให้เขานิดนึง นะครับให้เขาเอาไว้สำหรับดูเนาะ โอเค ไป นี่ก็คือต้นมะละกอธรรมชาติ <laughs> เกิดขึ้นเอง ไม่รู้ว่านกมาขี้ไว้หรือเปล่า หรือว่าผมมากินแล้วเอามาทิ้งไว้นะครับมันก็มีลูกแล้วนะ นี่ เฮ้ยผมผมอยากได้พันธุ์มะละกอมากเลยฮอลแลนด์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะหามาปลูกแบบ คืออยากปลูกนะครับผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้ต้นกล้วยต้น มะละกออะไรปลูกเอาไว้ให้เพื่อนบ้านกิน ปลูกไว้แจกเขานะครับไม่ได้เอาไว้ขายนะเอาไว้แจกเพื่อนบ้านเงี้ยนะฮะ บางทีคนแถวบ้านผมเนี่ย เวลาเขาทำกับข้าวกันก็เขาก็เอามาแบ่งปันให้แม่เงี้ย เราก็ เราก็แบ่งปันให้เขาได้นะครับโดยการที่เรา ปลูกต้นไม้ ที่มันมีพืชผลผลิตอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เอาไปแจกเพื่อนบ้านของเราเหมือนกัน นี่ก็เก็บ ไปไว้เผาตรงนี้ กิ่งไม้ เผาทิ้ง นี่ก็คือ ชีวิตผมที่อยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> เป็นเรื่องราวที่ เรียบง่าย สบายๆใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนอกนะฮะ ผมทำงานมาเป็น ทำงานอาชีพขับรถมาก็หลายปีอยู่นะครับ แต่ว่าก็เลิกขับมาประมาณปีกว่าแล้วแหละนะฮะด้วย คิดว่าอายุอานาเราก็เยอะละหาอย่างอื่นทำบ้างนะครับ ก็ร่างกาย อายุเยอะก็ขับรถไม่ไหวหรอกนะครับมันมันเยอะเกินอายุมันเยอะเกินแล้ว <laughs> นี่ต้นกล้วยเอามาจากจันทบุรีตอนนี้ต้องบอกว่าโหมันเยอะมันยอดมากเลยนะฮะ ดูสิครับ มันมีหน่อโผล่มาเนี่ย เห็นไหม หน่อนี่ก็หน่อ นี่ก็หน่อนี่ก็หน่อเออแจ๋วมากเลย นะแล้วก็เวลาเราปั๊มน้ำเราก็ดันเข้าไปรถเขานิดนึงเห็นไหมครับ แต่เดี๋ยวเราถ้าถ้าตอนนี้น้ำมันยังไม่แรงเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันรั่วที่เมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นนะ แต่เดี๋ยวผมจะไปอุดรอยรั่วก่อนไปไปต่อสายก่อน แล้วก็จะเดินไล่ระบบน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ แถวข้างบ้านนี่สวนหมากตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้ย มีการเจริญเติบโตได้ดีมากเลยดูดิ เห็นไหมครับ ต้นก็สูงใหญ่มาก รวมทั้งต้นหญ้าด้วย <laughs> สูง สูงพอๆกับต้นหมากเลย มันสูงแข่งกับต้นหมากนะ ตรงนี้ปลูกไปประมาณยี่สิบกว่าต้นก็สูงมาก ไม่มีตายเลย ต้นใหญ่มากเลยครับนี่ฮะ เอาละพาเพื่อนๆมาชมบริเวณแถวบ้านผมนะครับ วันนี้อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย